สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมเตียวจากเพจกัปตันเตียวเพจที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับโหงวเฮ้งความเชื่อแล้วก็ศิลปกรรมนะครับวันนี้นะครับจะชวนคุยในเรื่องเกี่ยวกับ โหงวเฮ้งน้ำหอม ฟังไม่ผิดครับโหงวเฮ้งน้ำหอมเนาะเพื่อนๆอาจจะไม่เคยได้ยินเนาะหรือบางคนอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับโหงวเฮ้งแหละแต่ไม่เคยได้ยินคำว่าโหงวเฮ้งน้ำหอมจริงๆน้ำหอมของเราเนี่ยนะครับมันเป็นเขาเรียกว่า1ใน5เสน่ห์ นะน้ำหอมหรือว่ากลิ่นกายเราเนี่ย1ใน5เสน่ห์นะครับประกอบด้วยอะไรบ้างประกอบด้วยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสรูปก็รูปร่างหน้าตารสก็รสชาติเซ็กกลิ่นก็คือกลิ่นกาย น้ำหอม เสียงพูดจาอ่อนหวาน แล้วก็สัมผัสก็คืออ่อนโยนนะครับทั้ง5ข้อนี้มันเป็นเสน่ห์ประจำตัวของคนเรานะโดยเฉพาะผู้หญิงเนาะนะครับทีนี้ ผู้หญิงเนี่ยจะมองผู้ชายที่ความสะอาด สติปัญญา นะถ้าเกิดเป็นรูปร่างภายนอกก็คือความสะอาดนะครับพวกเราเคยเจอผู้ชายตัวหอมไหมหรือว่าผู้หญิงตัวหอม เคยเจอไหมทั้งที่ไม่เคยเห็นหน้าคือกลิ่นเนี่ยมันจะมาก่อนหน้ากลิ่นมันจะโชยมาก่อน ผมจะบอกว่ากลิ่นทางโหงวเฮ้งเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้ง แบ่งออกเป็น5ธาตุ ไฟดินไม้น้ำทองกลิ่นดินก็คือกลิ่นแบบเหมือนกลิ่น ทึบๆนิ่งๆกลิ่นไฟก็ซู่ซ่ากลิ่นแบบเร่าร้อนกลิ่นน้ำก็สดชื่นกลิ่นไม้ก็เหมือนกับธรรมชาติกลิ่นทองแล้วก็มีการผสมกลิ่นทองก็ luxury อะไรเงี้ยกลิ่นแบบสปอร์ตสปอร์ตเงี้ยมีการผสมธาตุขึ้นมาที่ทางฝรั่งก็จะเป็นกลิ่น minor กลิ่นแบบ major อะไรเงี้ยเป็นโทเป็น key ของมันแต่ว่าถ้าเกิดแบ่งไปทางโหงวเฮ้งเนี่ย ก็คือทั้ง5ธาตุซึ่งเพื่อนๆเชื่อว่า กลิ่นกายแต่ละคนนะครับ บวกกับน้ำหอมยี่ห้อหนึ่งไม่เหมือนกันเลย เช่นผมฉีดน้ำหอมยี่ห้อนี้ จะได้กลิ่นกายใหม่ที่เขาเรียกว่าฟีโรโมนใหม่ฟีโรโมนเดิมมันก็คือกลิ่นกายเดิมอะบวกกับน้ำหอมจะกลายเป็นกลิ่นใหม่ ซึ่งทุกคนจะมีกลิ่นประจำตัวกลิ่นที่แบบว่าเป็นเขาเรียกว่าเพิ่ม damage เพิ่มเสน่ห์อย่างรุนแรงอะประจำตัว คุณต้องลองหาดูว่ากลิ่นประจำตัวคืออะไรคือเรื่องนี้ผม research มาเป็นร้อยๆคนเลยนะผมเก็บสถิติ ผมเชื่อสถิติ ทุกอย่างที่ผมพูดให้เพื่อนๆฟังไม่ว่าจะเป็นชื่อเบอร์โทรอะไรเงี้ยเป็นสถิติหมด น้ำหอมก็เช่นกันเป็นสถิติถ้าน้ำหอมดีมันจะเพิ่ม damage เพิ่มเสน่ห์ของคุณอะ จากเลเวลสมมติว่าคุณรูปร่างหน้าตา ประมาณ 70% แต่งตัวอะไรเงี้ยรวมแล้ว 70% ถ้าน้ำหอมหอมนะมันจะเพิ่มเป็น 80 เลย ในขณะเดียวกันถ้าเหม็นลดเลยนะลบเลยนะเคยเห็นผู้ชายปากเหม็นผู้ชายตัวเหม็นไหม มันไม่น่าเข้าใกล้เลยอะ เดินผ่านนี่แบบยี้อะ มันเป็น damage ไงมันเป็นเสน่ห์ ผู้ชายตัวเหม็นผู้ชายตัวหอมมันต่างกันผู้ชายตัวเหม็นนี่บางคนแบบมองตามเลยอะเหมือนกันผมเคยเจอแบบเอ้ย หอมจังเลยอ่ะใครวะกลิ่นน้ำหอมใครวะอะไรเงี้ย หอมมากนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้มามั่วนะผมมาลองกับน้ำหอมหลายยี่ห้อนะซึ่งตอนนี้ก็ลองน้ำหอมหลายยี่ห้อมากไม่ว่าจะเป็นของนอกของไทยก็มีของไทยเนี่ยผมแนะนำอันนี้เลยมาดามฟิน มาดามฟินมันมีหลายกลิ่นนะหลายกลิ่นมากลองไปหาดูอย่างกลิ่นแดงเนี่ยกลิ่นแดงเนี่ย ก็ถือว่า หอมมากกลิ่นเขียวก็รส น้ำหอมแบบกลิ่นแบบกลิ่นพิเศษอ่ะ ต้องลองไปอ่ะมันเป็นตัวกระตุ้นทางกายภาพได้สุดยอดมากเลย อันนี้ต้องลองดูมันจะมีสีชมพูอะไรเงี้ยลอง ผมลองหลายยี่ห้อมากเพราะว่าผมวิจัยเรื่องเนี่ยเรื่องน้ำหอมเนี่ยว่าทำไมน้ำหอมกลิ่นนี้ทำไมคนนี้ฉีดน้ำหอมกลิ่นนี้น้ำหอมแบรนด์ดังนะฉีด ก็ไม่เหมือนกัน บางคนฉีดน้ำหอมเหมือนกัน แต่ก็ไม่ดึงดูดงงไหม สมมติว่า ผู้หญิงคนนี้ฉีดน้ำหอมยี่ห้อนี้ ก็ไม่ดึงดูดแต่ฉีดน้ำหอมยี่ห้อนี้ผสมกับกลิ่นกายกลายเป็นดึงดูดมหาศาล เหมือนเพื่อนผมอะ หน้าตาธรรมดารูปร่างธรรมดา แต่แต่งตัวดีแล้วก็ฉีดน้ำหอมหอม ฉีดจนกระทั่งผู้หญิงทักว่า ใช้น้ำหอมนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบกลิ่นมันแรง กลิ่นกายกลิ่นกายมันมาก่อนรูปหน้า แล้วมันช่วยเพิ่ม damage ถ้ากลิ่นหอมกลิ่นไปโดนคนคนนั้นน่ะ เขาเรียกว่าแพ้ทางแพ้ธาตุถ้าคนคนนั้นน่ะชอบกลิ่นนี้พอดีมันจะไปปลุกเขาเรียกว่า ปลุกอารมณ์ เช่นธาตุไฟเงี้ยน้ำหอมกลิ่นธาตุไฟเงี้ยมันไปจะปลุกอารมณ์แบบว่าเฮ้ย โหผู้หญิงคนนี้ หน้าตาก็ ถ้าหน้าตาธรรมดา แต่งตัวดีแล้วกลิ่นดีโอ้โหดูดมหาศาลถ้าหน้าตาสวย หน้าตาดีแล้วกลิ่นดีด้วยโอ้โห มันเพิ่มดีกรีมากมหาศาลนะ มันเพิ่มดีกรีมันเพิ่มเสน่ห์มากกว่ากระเป๋าแบรนด์เนมหรือว่าเครื่องประดับทุกอย่าง เพราะอย่าลืมนะว่าผู้ชายมองผู้หญิงที่รูปร่างหน้าตาอันดับแรก อยู่ด้วยและสบายใจอันดับสอง นะแต่ถ้าเกิดมีกลิ่นกายเข้ามาช่วยเนี่ยมันจะเพิ่ม damage รุนแรงน้องๆที่แฟนเพจที่ติดตามอยู่เนี่ยนะครับที่ทำงานเกี่ยวกับบริการ ลองเพิ่มน้ำหอม ลองเพิ่มหลายๆตัวแล้วลอง test ตัวเองว่ากลิ่นกายประจำตัวเองคืออะไร ตัวไหนที่แบบมันทำให้ผู้ชายดูแบบ รู้สึกว่าอยู่ใกล้ๆแล้วแบบขาดน้องไม่ได้อะไรเงี้ยผู้ชายก็เหมือนกันถ้าดูคลิปนี้อยู่นะลองหากลิ่นกายประจำตัวนะครับว่ากลิ่นกายเราคืออะไรจริงๆมันมีแค่5กลิ่น ต้องลองไป test ดูอันนี้ผมก็บอกไม่ได้เพราะว่าผมก็ลองมาหลายยี่ห้อผมก็ยังหากลิ่นเองตัวเองไม่เจอเหมือนกันแต่ผมก็รู้สึกว่า ผมมันจะมีใครไม่รู้อะขายแบบ ไม่แน่ใจว่าของมาดามฟินหรือเปล่า ขายแบบว่ากินแบบผัวรักผัวหลงอะกินผัวรักผัวหลงอะแล้วมันช่วยเพิ่มเกี่ยวกับ เพิ่มความรู้สึกในการมีเซ็กได้อย่างรุนแรงมากนะครับลองไปใช้ดูเนาะเพราะว่าผมลอง test มาแล้วไม่ว่าจะเป็นผับเอยโรงพยาบาลเอยเคยไปโรงพยาบาลไหมมันจะมีกลิ่นยา ผับเอยโรงพยาบาลเอย สถาน luxury เอยไฮโซเอยอะไรเงี้ยเล้าเอยไปลองมาหมดเพราะว่าผมศึกษาเรื่องนี้ไงผมก็จะบอกว่าแต่ที่แตกต่างกันแต่ถ้าเกิดใครทำงานบริการแล้วอยากจะให้ damage ตัวเองเพิ่ม แต่งตัวสวยไม่พอคุณต้องมีกลิ่นกายที่ดีหรือถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า แต่งตัวธรรมดา แล้วไม่มีกลิ่นกายมันไม่ดูดอะไรเลยนะแต่ถ้าเกิดคุณแต่งตัวธรรมดาแล้วมีกลิ่นกายเพิ่มขึ้นมาเนี่ย ดูดมหาศาลลองไปใช้ดูเนาะก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะที่วันนี้ผมมาก็ขอบคุณมาดามฟินนะครับเอามาลองใช้ดู work อยู่ดีดี ดีราคาไม่แพงด้วยเป็นน้ำหอมแบรนด์ไทยนะก็ใครสนใจก็ ไปกดติดตามไปกดสั่งซื้อมา test ได้นะแนะนำสี มินิสีชมพูอ่ะหอมแล้วก็สีแดงก็โอเคนะครับเป็นกลิ่นที่ทุกคนอาจจะต้องลองอ่ะนะจริงๆแล้วแบรนด์ต่างประเทศก็ไม่ได้ดีกว่าของเราเท่าไหร่ก็ไปลองดูอ่ะนะครับแล้วแต่คนอ่ะนะแต่ผมแค่บอกว่าคุณหาน้ำหอมประจำกลิ่นกายที่เป็นฟีโรโมนประจำตัวให้เจอ มันช่วยได้จริงๆทุกคนอันนี้อยากจะมาแชร์เลยว่ามันช่วยได้จริงๆมันช่วยมันบางทีเราไปเจอคนเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขานิสัยใจคอไงใช่ป่ะเราดูแค่รูปลักษณ์ภายนอก ที่บอกผมบอกคลิปกันก่อนว่าคนเราตัดสินคนที่รูปลักษณ์ภายนอก 55% ตัดสินจากคำพูดน้ำเสียงอ่ะ แค่ 20% ถูกป่ะแล้วก็ตัดสินจากข้อมูลนะ 8% รูปลักษณ์ภายนอกถ้ารูปร่างดีแต่งตัวดีโหงวเฮ้งดีแล้วกลิ่นกายไปหน่อยนะ ความน่าเชื่อถือมันจะสูงอ่ะ ความน่าเชื่อถือหรือการตัดสินจากภายนอกมันสูงนะครับก็ลองไปหาดูนะครับก็คลิปนี้นะครับช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่า คุณรู้สึกยังไงกับ ฟีโรโมนที่เป็นกลิ่นเฉพาะของตัวเองหรือว่าโหงวเฮ้ง น้ำหอมเนี่ย คุณรู้สึกยังไงบ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับว่า รู้สึกยังไงกับมันจริงหรือไม่จริงลองคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ